เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์ บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุภผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสือ อ่านอีกครั้งก็ยังชอบ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบางอีกครั้ง รายการของเรานำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนพิการ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายในสังคม จุดประสงค์หลักของรายการของเราก็คือต้องการสร้างความเข้าใจระหว่างคนทั่วไปแล้วก็คนพิการนะคะ
หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะว่าอักษรเบรลเนี่ยค่ะพี่เปิ้ลมันมีความสำคัญกับคนตาบอดยังไงเราอาจจะคิดถึงแค่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านและการเขียน
ค่ะ อืม
แต่พลอยจะบอกว่าอักษรเบรลเนี่ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ของคนตาบอดเลยค่ะ วันนี้อยากจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องนี้แหละค่ะ
อืม
เรื่องของอักษรเบรลที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าอยากจะชวนให้ได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นในวันนี้
อืมดีเลยค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันมาถึงในปีที่อักษรเบรลเนี่ยมีอายุประมาณสองร้อยปีแล้ว
อืม นานทีเดียวเลย
นานมาก นานมาก ซึ่งตอนพลอยเด็กๆอ่ะพลอยก็ไม่เคยรู้เนาะว่าเออ
ค่ะ
อักษรเบรลเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมา มันมีความสำคัญยาวนานยังไง ตอนเนี้ยพลอยนึกย้อนกลับไปเนี่ย วันที่พลอยโตขึ้นแล้วเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เออ ได้รู้จักอักษรเบรลลึกซึ้งยิ่งขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่าอักษรเบรลมันไม่ใช่แค่เรื่องของประวัติศาสตร์พี่เปิ้ลแต่ว่ามันคือเรื่องของภูมิปัญญาเลย
อืม ค่ะ
ภูมิปัญญาของคนตาบอด เรามาเริ่มกันที่ว่าเออคำว่าเบรลเนี่ยมายังไงจริงๆแล้วเบรลเนี่ยเริ่มมาจากฝรั่งเศสค่ะพี่เปิ้ล
อืม ค่ะ
คือคนที่คิดค้นเนี่ยชื่อคุณหลุยส์เบรล จริงๆเขาเรียกหลุยส์ไบรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่ว่าเราจะพูดกันในภาษาที่เรา
อืม ค่ะ คุ้นเคยจ้ะ
คุ้นเคยละกันเนาะก็คือหลุยส์เบรลซึ่งหลุยส์เบรลเนี่ยเป็นคนตาบอดเหมือนกันนะคะพี่เปิ้ล
อืม
เขาเป็นคนตาบอดเหมือนกันหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงและนี่คือเป็นจุดที่พลอยว่าเป็นแรงบันดาลใจมากๆเลยว่า
ใช่น่าทึ่งมากๆเรื่องของเขา
เราเองเนี่ยเราก็สามารถคิดค้นสามารถประดิษฐ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์กับคนตาบอดได้หรือเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนตาบอดอันนี้เป็นแรงบันดาลใจสำคัญมากๆแล้วก็อักษรเบรลเนี่ยค่ะไม่ได้มีแค่ภาษาฝรั่งเศสคือเขาเริ่มต้นที่ภาษาฝรั่งเศสจริง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในตอนนั้นเป็นประมาณปีคศ หนึ่งแปดสองสี่เนาะก็ตอนนี้มันสองศูนย์สองห้าแล้วใช่ไหมคะตอนก็ประมาณสักอ่าสองร้อยปีแล้วตอนนั้นเนี่ยคิดดูสิว่าการเรียนการสอนมันเป็นยังไงเนาะเทคโนโลยีอะไรก็ยังไม่มีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ค่อยๆคิดค้นไอ้เจ้าระบบอักษรเบรลล์นี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะคะอักษรเบรลล์เนี่ยมีใช้ถึงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าภาษาหนึ่งร้อยสามสิบสามภาษาได้
อืม
คือมีทั้งภาษาไทยเนาะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาจีน
ค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นอ่าวันก่อนพลอยเพิ่งไปเจออักษรเบรลล์ภาษาจีนแต่ละภาษาเนี่ยไม่ใช่ว่าพลอยเป็นคนตาบอดแล้วพลอยอ่านเบรลล์ภาษานี้ภาษานู้นนั้นได้หมดนะพลอยต้องรู้จักภาษานั้นก่อนพลอยต้องรู้จักภาษาจีนก่อนแล้วพลอยต้องรู้ก่อนว่าเบรลล์ภาษาจีนเนี่ยเขาเขียนยังไง
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้เนาะเราก็อาจจะอ่านเบรลล์ภาษาจีนไม่ออกอ่านเบรลล์ภาษาเยอรมันไม่ออกภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเพราะเราไม่ไม่ได้เรียนภาษานั้น
ค่ะ
แต่ว่าเรารู้ภาษาไทยใช่ไหมคะเราหัดเรียนอักษรเบรลล์ภาษาไทยมาเราหัดเรียนอักษรเบรลล์ภาษาอังกฤษมาเนาะเป็นภาษาที่เราใช้กันทั่วโลกเราก็เลยมีความรู้ตรงนี้ค่ะอักษรเบรลล์เริ่มมายังไงพี่เปิ้ลตอนนั้นต้องบอกว่าคนตาบอดมีโรงเรียนจริงเนาะในสมัยยุคนั้นเนี่ยเราย้อนไปมีโรงเรียนจริงโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งแรกเนี่ยอยู่ที่ปารีสแต่ว่าการเรียนการสอนเนี่ยยังใช้ระบบท่องจำกันอยู่
อืม ค่ะ
โอ้ไหวไหมพี่เปิ้ล <laughs> ไปนั่งท่องจำท่องจำทุกวิชาอ่าวิทย์ก็เนื้อหาหนึ่งสังคมเนื้อหาหนึ่งเนาะโอ้จำกันไม่หวาดไม่ไหวนะคนตาบอดสมัยนู้นเพราะว่าต้องเก่งมากนะคะเพราะว่าสมัยนี้เรารู้สึกว่าโอ้เราจำไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ มันมีเนื้อหาที่ต้องจำเยอะเนาะ
ใช่ใช่สมัยพลอยเรียนคือพลอยก็เป็นอยู่ในยุคที่เรามีอักษรเบรลล์แล้วใช่ไหมคะเราก็มีอุปกรณ์เนาะเอามาจดสมัยตอนพอเด็กๆก็คือครูก็บอกจดเราก็จดลงไปในสมุดเนี่ยแหละค่ะสมุดอะไรก็ได้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยสมุดอันนี้เราไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็เอาพวกสมุดอย่างนั้นอะมาเป็นนิตยสารอะไรต่างๆเหล่านี้เราเอามาเขียนอักษรเบรลล์ลงไปเนาะเพราะว่าเราเราไม่เห็นตัวหนังสือที่อยู่บนกระดาษอยู่แล้วมันไม่ได้สำคัญกับเราเออแต่อย่าเป็นหนังสือโป๊แล้วกัน
ค่ะ
<laughs> เป็นหนังสือหนังสืออะไรก็ได้เราเอามาเขียนอักษรเบรลล์ลงไปเนี่ยพอก็จดไปจดไปแต่สมัยนู้นนะคะเขาเขาจำหมดแล้วก็เขาต้องเรียนตัวอักษรปกติอ่าอักษรเบรลล์กับอักษรปกติหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะพี่เปิ้ล
อืม ใช่
อักษรปกติก็จะเป็นกอไก่แบบนี้อักษรเบรลล์อาจจะแทนด้วยจุดแล้วก็เป็นกอไก่อีกรูปแบบหนึ่งพอเรียนอักษรปกติแล้วทำให้มันนูนขึ้นมาใครเคยไปจับพวกพวกป้ายตามแบบวัดโพ
ค่ะ ค่ะ
ตามที่อยู่ที่ตามประตูหรือว่าตามทะเบียนรถอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆใช้นิ้วลากไปตามความใหญ่ของตัวอักษร
อืม ค่อย ๆสัมผัสเนาะ
ใช่เพื่อจะดูว่าอ๋อมันคือตัว ทอธงมันคือตัวอะไรอย่างเงี้ยของของฝรั่งเศสสมัยนู้นก็เป็นเหมือนกันคือเขาก็ต้องค่อยๆลากนิ้วไปจับไปตัวอักษรปกติใหญ่ๆเนี่ยทำให้มันนูนๆขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็อ่าน
มันไม่ง่ายเนอะ
เออพอ
มันไม่เหมือนคนที่ตาเห็นปกติทั่วไป
คือพอนึกแล้วการเรียนการสอนสมัยนั้นน่าจะเหนื่อยพอสมควรนะคะพอหลุยส์เบรลเขาเข้าไปเรียนในโรงเรียนเนี่ยตอนนั้นเขาเพิ่งจะอายุประมาณสักสิบขวบเนาะเขาเข้าไปเรียนแล้วเขาก็ไปเจอระบบการเรียนการสอนแบบนี้เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการไหนไหมที่จะทำให้คนตาบอดเข้าถึง
อืม ค่ะ
อักษรได้ง่ายการอ่านการจดบันทึกอะไรที่ง่ายขึ้นเพราะว่าแค่ฟังมาเนี่ยที่เล่ามาที่เรานึกเนี่ยโอ้โหเราก็แค่นึกก็เหนื่อยแล้ว
การเรียนรู้อืม ค่ะ
อ่ะบังเอิญว่าโชคดีเพราะว่าตอนนั้นมีระบบการเขียน
อืม
อักษรในความมืดค่ะแต่เป็นระบบที่ทหารใช้เขาก็นำมาถ่ายทอดให้ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนี้
อืม
ค่ะทหารคนนี้ชื่อว่าชาวบาร์บิเย่คือชาวบาร์บิเย่เนี่ยเขาก็มาถ่ายทอดเกี่ยวกับระบบการเขียนอักษรที่ทหารใช้ในตอนกลางคืนแล้วหลุยส์เบรลเขาก็ได้เรียนอยู่ด้วยเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้ระบบนี้มันน่าสนใจจังเลยมันน่าจะเอามาใช้กับคนตาบอดได้แต่ว่าในระบบของทหารเนี่ยเขาจะใช้จุดที่เยอะกว่าค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะต้องลูบเยอะกว่าถึงจะรู้ว่ามันเป็นตัวอักษรอะไรเขาก็เลยปรับย่อลงมาให้มันเหลือใช้จุดที่น้อยลงคือของทหารมีสิบสองจุดอันนี้เหลือแค่หกจุดอย่างเงี้ยใช้จุดน้อยลงแล้วก็แตะไปปุ๊บรู้เลยว่าเป็นตัวอักษรอะไรเราแค่ใช้นิ้วแตะเขาก็เลยบอกโอ้เอาระบบตัวอักษรอันนี้มาใช้กันเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็สอนให้แก่นักเรียนตาบอดในโรงเรียนคราวนี้ก็ความสนุกความบันเทิงเกิดเลยค่ะพี่เปิ้ลเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆคนก็เริ่มมีจดหมายเนาะจดหมายลับอ่ารู้กันในวงการคนตาบอดรหัสลับซึ่งไอ้รหัสลับเนี่ยจริงๆแล้วในสมัยเนี้ยของพลอยเนี่ยยังมีอยู่นะคะพี่เปิ้ล
อืม ค่ะ
คือบางทีคนตาบอดเนี่ยคุยกันคุยกันเป็นจุดจุดอักษรเบรลคือไม่ได้พูดเป็นคำอะแต่แต่เราค่อยๆบอกรหัสอย่างเช่นกอไก่เราไม่พูดกอไก่เราบอกหนึ่งสองสี่ห้าอันนี้คือรหัสอักษรเบรลของไทยเนาะ
อืม ค่ะ
เราก็จะหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งสองอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนเหมือนรหัสรหัสเรา
เหมือนจะรู้กัน
ใช่แล้วรู้กันว่าอ๋อเราเรากำลังจะบอกอะไร
ค่ะ
อ่ามันมันเริ่มจะมีรหัสลับซึ่งทำให้คุณครูในโรงเรียนสมัยนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้ยอะไรเนี่ยคุยอะไรกัน
อืม
ส่งอะไรกันทำไมฉันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยต่อต้านไอการใช้อักษรอันนี้ค่ะจนกระทั่งหลุยส์เบรลเสียชีวิตไปแล้วนู่นอักษรเบรลถึงเริ่มเป็นที่ยอมรับในฝรั่งเศสแล้วก็มีการเผยแพร่
ค่ะ อืม
กันไปทั่วโลก
อ๋อ เริ่มเผยแพร่หลังจากที่หลุยส์เบรลเสียชีวิตแล้ว
อ่าเผยแพร่อย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นที่ยอมรับแต่ก่อนหน้านั้นก็คือคนตาบอดเนี่ยก็ใช้กันใช้กันเอง
ค่ะ อืม แบบในทางไม่ได้เปิดเผยเป็นทางสาธารณะมากใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช้กันเองหัดกันเอง
ค่ะ
ค่ะโหมันยิ่งใหญ่มากนะพี่เปิ้ลเพราะว่าผ่านมาสองร้อยปีแล้วเนี่ยตอนนี้หลังจากมีอักษรเบรลสมัยนั้นใช่ไหมคะเขาก็เริ่มค่อยๆขยายเป็นภาษาอื่นๆที่หลากหลายขึ้นจนวันหนึ่งก็ได้เข้ามาถึงที่ประเทศไทยเนาะจริงๆประเทศไทยเนี่ยโรงเรียนสอนคนตาบอดก็เพิ่งจะเริ่มเมื่อประมาณปี
อืม ค่ะ อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ประมาณนี้ค่ะกี่ปีมาแล้วอ่ะแล้วก็
อืม ประมาณ
ยังไม่ถึง
เจ็ดสิบ กว่าปี
เออยังไม่ถึงร้อยปี
เกือบแปดสิบ ปีค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะอันนี้พลอยว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากในความรู้สึกของพลอยคือคนที่ริเริ่มโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนตาบอด
ค่ะ
ที่มาจากอเมริกาค่ะเป็นชาวอเมริกันค่ะชื่อมิสเจเนวิฟคอฟิลเนาะก็เดินทางมาแล้วก็รู้ว่าอ๋อที่เมืองไทยนี่คนตาบอดเขายังไม่มีโรงเรียนกันหรออ๋อเขาอยู่ยังไงกันอ๋ออยู่กันแต่ในบ้านหรอยังไม่ได้มีการศึกษาหรอก็เลยอยากจะเข้ามาช่วยพัฒนาที่พอได้เรียนรู้ประวัติของโรงเรียนสมัยนู้นเนาะเขาเล่าให้พลอยฟังว่ามิสเจเนวิฟคอฟิลด์กับคุณครูหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะให้การศึกษาแก่คนตาบอดเนี่ยต้องไปเคาะตามบ้านเนาะว่าบ้านนี้มีคนตาบอดไหมอ่ะถ้ามีคนตาบอดอ่ะมาส่งมาเรียนกับเราเดี๋ยวเราดูแลให้เดี๋ยวเราสอนให้ความรู้เขาอย่างเงี้ยเออเราก็ค่อยๆรวบรวมสมาชิกนักเรียนมามาเรียนพอเริ่มมีการเรียนเนี่ยก็ต้องเริ่มมีการจดบันทึกอย่างที่พลอยบอกเขาก็เลยคิดค้นว่าจะจดบันทึกยังไงโดยใช้อักษรเบรลเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คนตาบอดสมัยนั้นก็เลยได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยได้เรียนภาษาไทยได้เรียนอยู่แล้วนะแต่ว่าก็คิดค้นระบบอักษรเบรลภาษาไทยขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆถ้าเกิดคนที่ศึกษาอักษรเบรลอะค่ะเราจะสังเกตเลยว่าอักษรเบรลหลายๆตัวเนี่ยมันอ้างอิงตัวอักษรมาจากภาษาอังกฤษเนาะหมายถึงว่าภาษาไทยหลายๆตัวอย่างเช่นตัวกอไก่กับตัว G เนี่ยมันเหมือนกันเพราะเวลาเราออกเสียงตัว G เราออกเกใช่ไหม girl
ค่ะ อื
game อย่างเงี้ย
ม ๆ
ตัวกอไก่มันก็เลยเขียนเหมือนตัว G
อืม
อ่า
จริง ๆ อักษรเบรลล์ในเมืองไทยก็น่าจะประมาณ แปดสิบ กว่าปีเนาะ
ใช่อายุก็ยาวนานมากๆแล้วก็ปัจจุบันนี้จริงๆถึงแม้ว่าระบบหนังสือเล่มเนี่ยจะน้อยลงใช่ไหมคะพี่เปิ้ลหมายถึงหนังสือที่เป็นเล่มๆหนังสือที่ผลิตด้วยอักษรเบรลเนี่ยมันอาจจะน้อยลงเพราะว่าคนก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันมันใหญ่คือพอทำเป็นอักษรเบรลแล้วขนาดมันจะใหญ่ขึ้นมันอาจจะใช้ต้นทุนเยอะในการผลิตแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับการผลิตอักษรเบรลอยู่กับการฝึกให้คนตาบอดเนี่ยอ่านเขียนอักษรเบรลได้อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของการฝึกอ่านฝึกจำตัวสะกดต่าง
อืม ค่ะ มันช่วยในเรื่องจินตนาการเหมือนกับคนทั่วไปที่อ่านหนังสือด้วยแหละเนาะ
คือเวลา อืม ใช่ เวลาเราฟังเนี่ยบางทีเราไม่เห็นเนาะว่า
ค่ะ
คำนี้มันสะกดยังไง สวัสดีเขียนยังไง
อืม
ความสุขเขียนยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็อาจจะสุข สุข สุข สออุกอสุข อย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าพอเราอ่านอักษรเบรลเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ ความสุขสะกดด้วยขอไข่นะ อย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ความทุกข์นี่มันต้องมีขอไข่กลัน
อืม
ถ้าเกิดไม่มีเราก็ทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ ทออุกอทุกข์ เหมือนกันหมด อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราได้เรียนรู้สิ่งนี้ แล้วก็เวลาพอจำเนี่ย พอจำเป็นหน้าตาจุดอักษรเบรลนะ
อืม
เวลาคนทั่วไปเนี่ยจำตัวสะกดพอก็เข้าใจว่าอาจจะอาจจะมีภาพเป็นตัวอักษรปกติใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ที่ที่เด้งขึ้นมาของพลอยก็เหมือนกัน คือต่อให้พลอยไม่ได้มือแตะอักษรเบรลอยู่เนี่ย แต่พลอยนึกตัวสะกดคำนั้นเนี่ย บางทีพลอยต้องนึกเป็นภาพของจุดอักษรเบรลที่เราเคยจับไปว่า
อืม
อ๋อ มันจุดมันจะเรียงตัวกันแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะช่วยให้เราจำตัวสะกดต่างๆได้
อืม จริง ๆ คนทั่วไปตอนเด็ก ๆ เนี่ย เราเรียนหัด หัดเขียน กอไก่ ขอไข่ เราก็เขียนตามจุดประนะคะ
อา
อย่างที่พลอยรู้ว่ากอไก่เป็นยังไง
อ๋อเหรอคะ
จริง ๆ อาจจะใช้ทักษะเบื้องต้นคล้าย ๆ กันแต่
ใช่ๆ
คนทั่วไปจะใช้วิธีเขียนเนาะ แล้วจำ แต่ของคนตาบอดจะใช้วิธีสัมผัส
ใช่
แล้วก็จดจำนะคะ
ใช่ สัมผัสจำแล้วก็เขียนด้วยค่ะ คือต้องฝึกทั้งอ่าน
อืม
ฝึกทั้งเขียนไปพร้อมกันแต่ว่ามันก็เช่นเดียวกับคนทั่วไปเนาะที่ฝึกอ่านกอไก่ขอไข่
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีคนที่ให้ความสำคัญกับอักษรเบรลเนาะ เขาก็เลยมีการจัดประกวดการอ่านเขียนอักษรเบรล จริงๆมีทุกปีเลยค่ะพี่เปิ้ล
อ๋อ ค่ะ
ที่สถาบันราชสุดา คนตาบอดก็ไปประกวดกันได้รางวัลกันทั้งมีหลายรุ่น
มีทุกปีใช่ไหมคะ?
ใช่ รุ่นทั้งรุ่นเด็ก รุ่นผู้ใหญ่ทั่วไปเนาะ ใครอ่านถูกต้อง
อืม
ใครอ่านเร็วที่สุด
ค่ะ
อ่า อันเนี้ยเขาก็จะมีการมอบรางวัลกันไป
แล้วคน
ค่ะ
คนพิการตาบอดเนี่ยเข้าร่วมเยอะไหมคะในแต่ละปี?
โอ้ เยอะนะคะพี่เปิ้ลก็มา
ค่ะ คือเปิดรับทั่วประเทศเนาะ
ใช่ มาจากหลายจังหวัด ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนเนาะ
ค่ะ
เป็นตัวแทนของโรงเรียนต่างๆอย่างตอนพอเด็กๆเนี่ยอยู่ในโรงเรียนก็เคยไปเข้าร่วม
อืม ค่ะ
เป็นตัวแทนโรงเรียนไปอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เขาก็จะมีส่งไปเรื่อยๆในทุกๆปีทุกๆปี โอ้ตั้งแต่ประถมจนถึงตอนนี้ก็โหหลายปีนะ
ค่ะ
เขาก็ยังประกวดกันมาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ อืม
จริงๆเราคุยกันอย่างเงี้ยเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วมันได้ใช้เหรอ <laughs> เพราะว่าพูดถึงนอกจากช่วงประกวดอักษรเบรลอะค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
แล้วมันมีที่ใช้ที่อื่นอีกไหมนะ หนังสือเบรลก็ไม่ค่อยมีผลิตแล้ว แล้วมันใช้ยังไงตอนไหน
ค่ะ ใช่ อยากรู้เหมือนกัน <chuckles>
พอก็ <laughs> พลอยก็จะบอกว่าจริงๆพอใช้เยอะมากเนาะ ตอนสมัยพลอยเด็กๆ จดบันทึก
อืม
จดอักษรเบรล เลคเชอร์ต่างๆ เวลาครูสอนในห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ในสมัยนั้นก็
อืม
คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ยังใหญ่อยู่ พกไปโรงเรียนก็ลำบาก ไม่มี
เทอะทะ
ใช่ ไม่มีใครพกคอมพิวเตอร์ไป
อืม
ไปโรงเรียนเนาะ
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการว่า เออ เรา เขียนใส่กระดาษเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จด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 มันซึ่งมันจะมีอุปกรณ์เล็กๆอันนึงหน้าตาคล้ายๆไม้บรรทัดเนาะเขาเรียกว่า
อืม
slate คือมันจะเป็นหน้าตาเหมือนบรรทัดแล้วก็มีช่องๆ
ค่ะ
สำหรับเอาหมุดเนี่ยจิ้มอักษรเบรลลงไปแล้วก็จะมีที่เขียนอีกอันหนึ่งเรียกว่า
อืม
stylus ก็คือมันจะหน้าตาคล้ายๆเข็มหมุดแต่มันไม่ได้แหลมมากขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ
แหลมพอที่จะทำให้กระดาษมันเกิดรอยนูนเป็นจุดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พกไอ้เจ้า
อืม
slate กับ stylus อันเนี้ยไปโรงเรียนเอาสมุดไปเล่มนึงกระดาษไปปึกนึงอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งจดในวิชาต่างๆอันนี้ก็ทำให้เราเรียนตามเพื่อนได้ทันและถ้าเกิดครูพูดข้อความต่างๆมาเนี่ยเราก็เราก็จดเราก็เข้าใจ
ค่ะ อืม ค่ะทัก
อ่า
ทักษะเนี่ยพลอยก็ได้ใช้ตอนเรียนปริญญาตรีใช่ไหม
คือพอพอถึงปริญญาตรีเนี่ยมันไม่ได้สตริกในเรื่องของ
อืม
การห้ามเอาอุปกรณ์เข้าหรืออะไรขนาดนั้นแล้วก็มันอาจจะทันสมัยขึ้นเนาะ
ค่ะ
เราเริ่มมีแท็บเล็ตเริ่มมีคอมพิวเตอร์ที่มันเล็กๆที่มันเบาๆเนี่ยพอก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นใช้คอมพิวเตอร์ใช้แท็บเล็ตแต่ว่าเวลาที่พลอยต้องออกไป
อืม
present ต่างๆเตรียม PowerPoint present แล้วเนี่ยเราต้องจำพี่เปิ้ลคือคนทั่วไปอ่ะเวลา present เนี่ยเรามองหน้าจอใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อข้อความที่อยู่บนหน้าจอเราเขียนแบบนี้แบบนี้แต่ว่าพลอยมองหน้าจอไม่ได้พลอยก็ใช้วิธีการจดไอ้แต่ละสไลด์อ่ะหัวข้อแต่ละสไลด์เอาไว้ในกระดาษพอออกไป
อืม อืม
present เนี่ยพลอยก็อ่านจากกระดาษเอาซึ่งพวกนี้ก็คือใช้อักษรเบรลหมดเลยในการที่จะจด
ค่ะ
แล้วก็อ่านให้รู้ว่าอ๋อเราถึงหัวข้อนี้แล้วนะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อต่อจากหัวข้ออันไหนอันเนี้ยเราก็จะพูดได้ตรงกับสิ่งที่อยู่บนสไลด์ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นหน้าจอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราอ่านได้ว่าสไลด์ที่หนึ่งเป็นอะไรสองเป็นอะไรเราจดเอาไว้ในในกระดาษของเราอันนี้ก็ช่วยได้เยอะมากค่ะพอต่อมาหลังจากพอเรียนจบเนี่ยอักษรเบรลเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของรูปเล่มให้เราได้อ่านมากนัก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตเราสามารถที่จะใช้โปรแกรมอ่านจอภาพเนี่ยอ่านออกเสียงให้เราฟัง
มันง่ายขึ้นเนาะสะดวกขึ้น
และ อ่าใช่และถ้าเราอยากรู้ตัวสะกดข้อความที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตต่างๆบนไฟล์เอกสารต่างๆเนี่ยเราสามารถเปิดควบคู่ไปกับอุปกรณ์อันนึงค่ะพี่เปิ้ลเขาเรียกว่าเครื่อง Braille Display Braille Note Taker หรืออะไร
เออพี่เคยเห็น เคยเห็นที่ ที่ ยู เอ็น เนาะ มีเจ้าหน้าที่ใช้
อ่า
เครื่องนี้ ค่ะ เคย เคยสังเกต
ใช่
แล้วก็พอฟังพลอยเล่าครั้งนั้นเนี่ยเลยเข้าใจ เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นคนตา ตาเห็นทั่วไป
ใช่ ใช่มันจะทำให้เราเหมือนอาจจะเหมือนคนปกติเลยเพราะว่าเราใช้มือเนี่ยอ่านแตะไอ้เจ้าเครื่องนี้แล้วเราพอรู้แล้วว่าอ๋อข้อความบนหน้าจอมันประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเราก็จะพูดได้เล่าสิ่งต่างๆที่เราจะเล่าตามไปได้ทัน
ค่ะ
กับกับสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอเลยอาจจะทำให้เราดูเหมือนคนทั่วไปมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาพลอยอ่านข้อความอย่างตอนนี้พลอยทำงานเกี่ยวกับหนังสือเนาะมันก็อาจจะต้องมีบางจุดที่เราต้องดูตัวสะกดต่างๆเนี่ยเราใช้มือ
อืม ค่ะ
ลูบไปตามเครื่องเนี้ย Braille display เนี่ยมันจะแสดงผล
ค่ะ
ออกมาเป็นตัวอักษรเบรลพอเราเลื่อนเปลี่ยนบรรทัดปุ๊บจุดบนเครื่องเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปคือมันจะมีเข็มซ่อนอยู่ข้างล่างเนาะเข็มหมุดที่เป็นจุดไม่ใช่เข็มแหลมเนาะเป็นเข็มจุดเล็กๆเล็กๆแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตามบรรทัดที่เราขยับ
อืม อืมเราก็จะเข้าใจพร้อมกับคนอื่นในห้องเนาะ
cursor ไป ใช่
ในห้องประชุม หรืออะไรอย่างงี้ได้
ใช่ค่ะซึ่งเครื่องนี้จริงๆพลอยไม่แน่ใจในไทยเขามีผลิตหรือยังเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีมีผลิตอยู่ตามประเทศต่างๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็
ค่ะ
นำเข้ามาอย่างมีที่อินเดียมีที่ของเกาหลีของอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะพลอยคิดว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับอักษรเบรลเนี่ยปัจจุบันก็พัฒนาไปเยอะมากๆเนาะพี่เปิ้ลนอกจาก
อืม ค่ะ
นอกจาก slate stylus ในการเขียนที่พลอยว่ามันพกพาง่ายที่สุดตอนนั้นอะที่พลอยเล่าให้ฟังมันก็จะมี
อืม
slate stylus อีกหลายแบบเลยบางแบบก็จะใหญ่ขึ้นเป็นแบบใส่เป็นกระดาษหรือมีเครื่องพิมพ์ดีดอย่างคนทั่วไปมีเครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อนเป็นเครื่องพิมพ์ดีดปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
อักษรเบรลก็มีเครื่องพิมพ์ดีดเหมือนกันพี่เปิ้ล
อืม
ใช่พิมพ์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอย่างนั้นอะใหญ่ๆอย่างนั้นมีเหมือนกัน
ค่ะ เอออันนี้ไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะ
ใช่รวมไปถึงเรามีเครื่องปรินเตอร์
อืม
คือเรามีไฟล์ใช่ไหมคะเราส่งไฟล์เข้าไปในในเครื่องปริ้นเนี่ยเนี่ยเขาปริ้นหนังสือเบรลออกมาให้เราได้อยากได้กี่ชุดกี่ชุดเราก็สั่งไปเลยเหมือนเครื่องปริ้นธรรมดาแต่ว่าแทนที่จะออกมาเป็นอักษรปกติออกมาเป็นจุดอักษรเบรลแทน
อืม ค่ะ แล้วเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอักษรเบรลล์ปัจจุบันเนี่ยมันก้าวหน้าไปถึงไหนบ้างแล้วอะคะ
อ่าก็อย่างที่พลอยบอกเลยค่ะว่าเรามีเครื่องปรินเตอร์เรามี Braille Note Taker ซึ่งไอ้
อืม อืม
Braille Note เนี่ยบางทีเราอาจจะพิมพ์เป็นอักษรเบรลแล้วเซฟออกมาเป็นอักษรปกติส่งไปให้คนอื่นอ่านได้อย่างนี้คือมันสามารถประยุกต์ใช้รวมกันได้หมดรวมไปถึงพอเรามีเครื่อง
ค่ะ อืม
Braille Display อันนี้เนี่ยค่ะบางทีเราอาจจะไปใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆ
ค่ะ
ในโทรศัพท์สมมติเราดูหนังเราอยากอ่านซับไตเติลเราอาจจะต่อเครื่องเบรลเนี่ยเข้าไปแต่อันนี้พอยังไม่เคยทดลองเหมือนกันนะคะต่อเข้าไปกับมือถือเราต่อเข้าไปกับคอมพิวเตอร์เราแล้วลองอ่านข้อมูลต่างๆอันนี้ใช้ได้หลากหลายมากๆ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม เรา เรายังมีเวลาเหลืออีกนิดหนึ่ง อยากให้น้องพลอยช่วยแชร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับอักษรเบรลล์ที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้มีไหม?
อ่าคนทั่วไปอาจจะนึกว่าอักษรเบรลเนี่ยมันมีแค่ตัวหนังสือหรือเปล่า
ค่ะ
มันมีแค่ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาต่างๆแค่นี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
อักษรเบรลเนี่ยมันมีที่เป็นสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์ด้วยอันนี้คือคุณหลุยส์เบรลเนี่ยเขาก็คิดมาตั้งแต่ตอนนั้นเนาะว่าเออแล้วถ้าฉันเรียนวิชาคณิตฉันจะต้องจดยังไงยกกำลังยกกำลังเปิดวงเล็บใหญ่วงเล็บเล็กใช่ไหมคะ
อืม อืม
รายละเอียดมันเยอะเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับอย่างเงี้ยพวกนี้มีเครื่องหมายในอักษรเบรลหมด
อืม ค่ะ
แล้ว สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นที่คุณหลุยส์เบรลคิดก็คือว่ามีโน้ตดนตรีด้วย
อ๋อ
อ้าวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นดนตรีคนทั่วไปต้องมีโน้ต
ค่ะ
เป็นเล่มๆอย่างเงี้ยเราอยากเล่นเพลงโชแปงแล้วเอาโน้ตมาเปิดโชแปงโมซาร์ทเอาโน้ตมาเปิดเบรลมีเหมือนกันพี่เปิ้ล
อืม ค่ะ
อ่าเราอยากจะเล่นเปียโนเพลงนี้เราต้องไปเอาโน้ตเบรลของเอ่อเพลงนี้มาอ่าน
อืม
มาอ่านแล้วก็จำดูก่อนแล้วก็ลองเล่นดูก่อนว่ามันเป็นยังไงคือเราอาจจะไม่ได้ลูบไปแล้วก็เล่นไปใน
อืม ค่ะ
ตอนที่เราแสดงเหมือนคนทั่วไปที่เอามากางแล้วก็แล้วก็เล่นเนาะแต่ว่าเราสามารถบันทึกได้ว่าอ๋อมันต้องดังตรงนี้ตรงนี้กดพร้อมตัวนี้เบาตรงนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยเราบันทึกได้หมดซึ่งโน้ตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เป็นโน้ตมีทั้งกลอง
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีโน้ตเครื่องสายอะไรเยอะแยะเลย
น่าสนใจมาก ๆ เลย
ซึ่งอันเนี้ยมีโปรแกรมด้วยนะคะที่ที่จะใช้สำหรับผลิตโน้ตดนตรีในปัจจุบัน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อ ดีมากเลยที่วันนี้น้องพลอยมาเล่าให้เราฟังเรื่องหลากหลายที่เกี่ยวกับอักษรเบรลล์ที่คนอาจจะยังไม่รู้นะคะ หมดเวลาแล้ว น้องพลอยกับพี่เปิ้ลขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์ บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุภผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสืออ่านอีกครั้งก็ยังชอบ